เขาชอบไอ้เกาตรงนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไปเกานอกบ้านได้ไหมไม่เกาตรงนี้
<laughs> ได้
ก็ได้นะแต่
เขา
ได้นะ
ต้องวิ่ง
ได้หมด
ก็ได้อะ
ไล่จับเลยนะ
ที่ไหนก็ได้
ได้หมดเลยนะ
ต้องวิ่งไล่จับเลยนะ
อีกหนึ่งนิสัยไม่ถามไม่ได้เลย
อืม
แมวอ่ะ ชอบหนีออกจากบ้าน เป็นเพราะอะไรอ่ะเขาชอบไปเที่ยวหรือเขาไม่ชอบพื้นที่ที่มันซ้ำซาก
อืม อือหือ
อืม
หรือยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ตัวผู้
เออ
อืมก็หาเมีย
หรอ
อ๋อ วันเนี้ยค่ะพี่แคทเนี่ยเขาเป็นคนที่รักแมวมาก
ค่ะ
แต่
อืม
อ๋อค่ะ
ว่า มันมีแต่นะคะ
อือหือ
รักแมวมากแต่แมวไม่ชอบเข้าหาเนาะ
ใช่จะอยู่กับน้องชายมากกว่า
เออ
อ้าว
อืมก็เลย
คือแบบจริง
ทำไม
น้องชายอุ้มได้คนเดียวคือถ้าจะอุ้มปุ๊บนี่มันจะไม่เอาเลยแต่
ค่ะ
เหรอคะ
จะต้องค่อยๆเข้าไปแล้วก็แบบ ถ้าเข้าหาปุ๊บเนี่ยหนีเลย
เพราะอะไรครับคุณชิโกะ
เพราะอะไรไม่ต้องเรียกบ่อยๆอาจจะให้ปล่อยไว้ก่อน
อ๋อ
ให้เขามาหา
ให้มาหาเลยอ่
อ๋
อ่า
เออ
อ
เหมือนเหมือนกับว่าเป็นเขาเป็นนิสัยของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่
า
ใช่ใช่เวลาเล่นก็อยากเล่นมาหาคนเรา
แล้ว ก็มาเอง
อืม
มาเอง
อ๋อ
หรือถ้ากูอยากอ้อนอ่ะคือก็จะมาหาเราแต่ว่าไม่อยากยุ่นนะคือไม่ได้มาหา
อืม อืม ไม่ยุ่งเลย
อืมไม่ต้องยื่นเลย
เอาเหรอ
อืม
ก็คือ
อืม
ถ้าคืออารมณ์แบบนี้เราพยายามยื่นอ่ะคือก็จะไม่เอาไม่เอา
อืม
งั้นแสดงเราต้องดูจังหวะที่จะเล่นกับเขาเองว่าเขาอยากเล่นหรือเปล่า
อือฮึ
ถ้าเขาไม่อยากเล่นไม่ต้องไปทู่ซีเขาปล่อยเขา
อืม
ใช่
โอ
แมวจะค่อน้ข้างแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบ
ค่ะ
ยิง
ไม่เขารักอิสระ
ยิงก็ไม่เขาเขาไล่ใช่จะบอกรักอิสระใช่แล้วก็แบบว่าเหมือนแบบ
อ๋อ
เออฉันจะเข้าหาเธอเองแหละไม่ต้องมายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมก็อยู่ได้ค่ะ
เป็นลักษณะ
อีกหนึ่งนิสัยของแมวคือชอบมาถู
มันชอบใช่
เออใช่ใช่
โอ้
เพราะ
ใช่
ทำไม
อะไรไม่รู้นะคะ
เพราะว่าสมมติสมมตินะคะคือรักก็จะติดกิ่งของตัวเอง
อ๋อ
อ๋อเหมือนแสดงตัวเป็นเจ้าของนิดนึงอะไรอย่าง
อืม
อ๋อ
เงี้ยแบบถูไถถูไถให้รู้ว่ามีกลิ่นของเขา
ถือถือถือนี่ให้ติดกับกิ่งตัวเอง
ให้อ๋อให้
อืม
อ๋อ
กลิ่นเขาอะติดกับกับคนที่เขารัก
ใช่
ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนสุนัขก็คือเหมือนฉี่
ฉี่
เออใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ประมาณนั้น
เพื่อทำพื้นที่
อืม
อ๋อแต่นี่คือจะมาถูมาถูอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ดีนะหมาไม่ฉี่ใส่เราเนาะ
อืม
โอ้ ทำพื้นที่
เออ แมวอะค่ะเหมือนแมวอะเขาจะชอบให้เกาส่วนไหน
อันนี้ไงคนนี้ยอมอ่ะคนนี้ยอม
อันอันนี้ก็โอเคคนนี้ก็โอเคอ่านั่ง
อ่ะโอเคอ่ะไหนไหนเกายังไงฮะต้องเกาตรงไหนยังไง
วาซาบิวาซาบิวาซาบิ
แล้วก็มาสับก็ตรงนี้นะคะ
ชอบใต้คอ
แล้วก็ตรงใกล้ๆหู
ใช่ใช่ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
ตรง
โ
อืม
นี้
ห
เขาชอบให้เกาตรงนี้เหรอคะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเราไปเกานอกบ้านได้ไหมไม่เกาตรงนี้
<laughs> ได้
ก็ได้นะแต่
เขา
ได้นะ
ต้องวิ่ง
ได้หมด
ก็ได้อะ
ไล่จับเลยนะ
ที่ไหนก็ได้
ได้หมดเลยนะ
ต้องวิ่งไล่จับเลยนะ
อีกหนึ่งนิสัยไม่ถามไม่ได้เลย
อืม
แมวอ่ะ ชอบหนีออกจากบ้าน เป็นเพราะอะไรอ่ะเขาชอบไปเที่ยวหรือเขาไม่ชอบพื้นที่ที่มันซ้ำซาก
อืม อือหือ
อืม
หรือยังไงอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้
ตัวผู้
เออ
อืมก็หาเมีย
หรอ
อ๋อ